ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสนิธิตา มุดานุพันธ์ ชื่อเล่นชื่อน้องแบมนะคะ อายุ 10 ปี อยู่โรงเรียนอนุบาลราชบุรีค่ะ วันนี้จะมานำเที่ยวบ้านสวนลีลาวดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่า ที่บ้านสวนลีลาวดีนี้นะคะ จะบรรยากาศดีแค่ไหนค่ะ แล้วบ้านพักจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ตรงสวนตรงนู้นนะคะ จะเป็นวัดค่ะวัดอมรวดีนะคะ วันนี้จะมีแขกมาพักเยอะมากเลยค่ะ จะเยอะทุกวันอย่างนี้นะคะ ทางสวนด้านนี้นะคะ จะเป็นบ้านเรือนไทยค่ะ ชื่อเรือนนภัสนินนะคะ ตอนนี้มีแขกพักอยู่ค่ะ ตอนนี้จะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ จะมีสนามหญ้ามีชาคารเป็นระเบียงนะคะ ให้นั่งชิลๆได้เลยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะบรรยากาศดีมีหิ่งห้อยนะคะ จะเป็นแค่ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นสวนส้มโอค่ะ ส้มโอนี้ก็จะเยอะมากในช่วงประมาณหน้าหนาวได้นะคะก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศนะคะสวยๆสนามหญ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าสวยๆแล้วก็มีสะพานน้ำพุนะคะ มีที่นั่งเล่นต้นไม้ใหญ่ๆปกคลุมค่ะ นี่นะคะจะเป็นสะพานแล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะ สามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาเข้าพักนะคะ ติดต่อได้ที่ 0819442782 ค่ะ ที่นี่นะคะจะเปิดให้กันเองมากเลยค่ะ จะกันเองกันเองนะคะ ราคากันเองกันเองนะคะ นี่นะคะน้ำตกค่ะ มีจักรยานขี่ได้ฟรีนะคะ สามารถขี่ไปซื้อของทางสะพานได้เลยนะคะ ฟรีเลยนะคะ สามารถขี่เล่นตามสนามหญ้าตอนเช้าๆนี่นะคะ ตอนนี้เนี่ย ตอนช่วงหน้าหนาวจะมีหมอกค่ะ หมอกสวยมากเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะตักบาตรก็ได้นะคะ ชุดละ100ค่ะ นี่นะคะ มีชิงช้าให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านนี้กันนะคะ นี่ค่ะ เป็นป้ายนะคะ เรียนไม้แก่นเรียนพรกัลยา รีเซพชันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือนไม้แก่นกันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรือนไม้แก่นด้านหลังค่ะ มีอยู่สอง ด้านนะคะ มีด้านหลังกับด้านหน้านะคะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะ แล้วก็สามารถเข้าพักได้ค่ะ เดี๋ยวคาราโอเกะนี่รู้สึกว่าเช่าหมดเลยนะคะ จะประมาณ 2,000 ค่ะ ถ้าเกิดจะเช่าเป็นหลังก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทั้งส่วนนี้นะคะ เป็นเรือนไม้แก่นด้านหน้าติดน้ำเลยค่ะ มี ระเบียงให้นั่งชมวิวนะคะ ทางส่วนด้านนี้ แล้วก็เป็นด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นริมคลองนะคะ ริมคลอง สามารถว่ายน้ำได้มีชูชีพให้ฟรีค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นส่วนของเรือนพรกัลยานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มีแขกเข้าพักอยู่นะคะ ติดน้ำค่ะ ติดน้ำเลยนะคะ มีอยู่4ห้องด้วยกันนะคะ มีห้องสวีทค่ะ ห้องดีลักซ์2ห้องดีลักซ์3แล้วก็มีห้องเล็กค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเรือพายักให้ พายฟรีเลยนะคะ กับจักรยานค่ะ ที่นี่จะมีกิจกรรม นั่งเรือชมหิ่งห้อยท่องเที่ยวนะคะ ไปตลาดน้ำอัมพวา แล้วก็ ไป ตรงนี้นะคะ มีตรงสะพานนะคะ จะมีร้านค้าให้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดจะนั่งเรือท่องเที่ยวนะคะ ต้องจองไว้ก่อน1วันนะคะ บอกได้เลยนะคะ ทางเราจะบอก ข้อมูลไปหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเรือคายักค่ะ นี่ค่ะไม้แก่นด้านหน้านะคะ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดด้านหน้าช่วยกันทำอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของกล้วยไม้ค่ะกล้วยไม้ตรงนี้นะคะ จะสวยมากเลยค่ะ เป็นกล้วยไม้แล้วก็เป็นต้นไม้นะคะ